ถามว่าได้บ่ก็ ได้ดำนิดน้ำหน่อยนะเนาะ
แม่น
พอได้อัน ซื้ออยู่ซื้อกินนะพี่น้องมีแต่ยุง
บ่ขาด เพิ่นว่าคือบ่ไต้ยาอุดยุงแหน่เพิ่นว่ากันยุงแหน่ว่ะ
หน้าฝน โดย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อเนาะแม่พี่น้อง โดยพี่น้องมาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวเท่มานี่เนาะแม่พี่น้องเนาะ บ่าวเท่กับภาพให้พี่น้องมาที่ อ่าทางบ้านบ่าวพามีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่พี่น้องบ่ได้มาก็ถือว่าดนพอสมควรพี่น้องเอ้ยก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปหลายเติบได้พี่น้องเนาะหน้าบ้านหน้าเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้เราก็เลยถือโอกาสลงมาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าแต่สอนหน่อไม้พี่น้องพู สำลาบจ้ะพี่น้องเอ้ยโอ้ คือแบบอุดมสมบูรณ์ให้นะท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งหน่อไม้พี่น้องพูสีเหลืองๆนี่คือนาหน่อไม้อ่อนมาเลยนะท่านผู้ชมเนาะ อ่า ผู้ใดจะสิเข้าทางในก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอีสางพันไม้บ่ปอกแป๊กอยู่พี่น้องเอ้ย จะเป็นผู้ใดพันนะพี่น้อง น่าสิเป็นบาพามีมั้งพี่น้องเอ้ย พอดีอ่าบาเทมาเวียกแต่นี่ก็เลยแวะเข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละเนาะ หน้าบ้านหน้าเฮือนเพิ่นพี่น้องมืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว ตายแล้วพี่น้องเอ้ยตากแดดตากฝนมา โอ้
เอ้าโอเค
เอาสบายดีเด้อีโดยเอาไม
สบายด อ๋อ
ไมโครโฟนพี่น้อง
โดยหากมาบ่
<laughs> แม่นแม่น
อ๋อ ฝนบ่ได้ตกห้ามจะนำทางบ่
ตกอยู่ลี่มาเลย
<laughs> โดย
อิหยังกำลังเฮ็ดหยังอันนี้
พันไม้กำลังว่าอัน ตัดไม้ลงกับน้องนะย้านว่าฝนตกอัน
บ่
ลมและย้านว่ามันถูกอันสายไฟหั้นนะ
อ๋อไม้อันนี้ได้นี่เนาะ
โดย ไม้ขี้เหล็กบ่เท่เอ้ย
บ่ตัวนี้นะไม้หยังอันนี้ไม่ดูบ่
แม่น
ป้าพี่น้องนี่ก็เลือดเนาะ
<laughs>
โอ้
ย้านลม
อืมโอ้มันโกนมั้งอย่างตัดนี่เนาะ
แม่น
คันบ่โกนนี่เอาไว้ได้แล้วนี่พี่น้อง
กับมันเอดใส่สายไฟก็เลยว่าพากัน
อืม
ตัดกับน้องนั่นแหละ
โดย
อาวุธพี่น้องเอ้ย
โอ้อันนั้นเป็นตอไม้ขี้เหล็กนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นกำลังตัด
พอได้อันเฮ็ดทานแหละพี่น้องเอ้ยคืออันหากะขวดวานวานซื้อนี่
โดย อืม
น้องละตีเป็นขวดได้
ได้ได้จักกระสอบฮะ
ได้เท่าสองสอบ
โอ้เด้ถ่านเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้คือไหม้หมดแล้วบ่นี่หรือยังยังบ่ได้เผาบ่
อันนี้นะยังบ่ทันจูดนะฝนตกแห้งบ่เทเอ้ย
อ๋อมันสิไหม้บ่ซะคือเปียกคักแท้ใช้บ่อนจูดมันทางไหนพี่บ่
เด้นี่บ่อนจูดมันพี่อยู่พี่
ไส
พี่พี่น้องเอ้ย
อ๋อสอบพกไว้
แม่น
อืม
บ่อนจูดเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นปากแน่นี่นะ
สุด บ่แล้วเพิ่นหัวบ่ทางบ่
ปาก อันน่ะหัวน่ะ
<laughs>
อันนี้ปากทานนี่แหละ
อาอ๋อเปียกบ่ได้พี่น้องอันนี้
เปียกคือบ่ไหม้เลยพี่น้อง
คันแบบจูดนี่เอาหยังอ้อยนี่
เอาไงนะ
เอาใส่รถหยังนี่บ่
แม่นอยากกินรถแล้วก็หาไม้หาหยังหาถ่านมา
อ๋อ โดย
มาจูดสิแหละพี่น้องเอ้ยเนาะชีวิตคนเฮ็ดถ่าน
โดย แม่นๆพี่น้องยุงก็หลายเนาะ
แม่น
บ่เทยืนอยู่นี่พี่น้อง
<laughs>
ตอมวืออยู่ <laughs> แต่มืดฝนอยู่ในป่าในดงพี่น้องเอ้ยดูมีแต่ป่าไม้ป่าตอก
แม่น ป่าไม้
เดินไปฝนก็สิตกอีกแล้วนี่
อันนี้หาก
สิรอดอยู่บ่นี่เนาะ
หากระทมแล้วค่อย
อื ม
พันท่าน้องไว้ไปแปลงรถว่ะ
โดยอันนี้เห็นไงบ่ได้เผาบ่นี่เผาบ่ได้บ่
อันนี้นะยังหามขึ้นบ่ได้คันบ่หลายคน
หรือว่ามันมีขี้ดินในหั้นบ่ขี้ดินในนำพี่น้อง
แม่น คือสิได้หลายอยู่ดอกตัวนี้นะ
อื
ได้อยู่สามเป่าสี่เป่า
ม โดยโดยไม้มีแต่ไม้งามเลยพี่น้อง
อืม
อันนี้เห็นแล้วควรคักเลยได้ไม่ดูนี่
ไม่ดู
โอ้ซื่อคักขนาดอืมน้องราตรีเพิ่นอ่า
เอาเจ้านั่งยังนะ
ไปอั่นจอดรถบ่
แปลงรถกินรถแวบแม่น
แปลงรถ อ๋อ
หมดมันนะฮะระวังเด้
หมดลิ้นพี่น้องมาที่กำลังว่าสินั่ง
พากันปั๊มยังว่ากับน้องแต่เช้าพู้ฝนตกนี่ก็พากันแล่นเข้ามันใกล้เฮือนแน่บ่เทเอ้ย
บ่ อ๋อ
ข้อยก็บ่ได้ถ่ายซ้ำย้านฝนตก
โดยขอเฮ็ดขอนั่นไปส่วนนี้ก็ค่อนข้างสิลำบากแหน่เนาะ
<laughs>
เพราะว่าฝนตกตลอดพี่น้องไปไสก็บ่ได้
แม่น ไปบ่ได้
ก็คือมื้อนี้ก็ยังบ่ได้ลงคลิปเด้อข้อยก็ได้
โอ้อยากได้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
อ่าก็ <laughs> อยู่ดีมีแรงอยู่ทางเจ้าเด้ซะ
<laughs> บ่ได้เมื่อ อยู่ดีมีแฮงอยู่
อื
บ่ได้ลงคลิปได้พี่น้องเอ้ยจังได๋
ม โดยใช้แม่ตู้เพิ่นอยู่ไส
ตู้เพิ่นนั่งอยู่ในบ่เฮ้ยเอ้ย
โอ้อยู่ในพู้น
โดย
อ๋อจักหน่อยจะเข้าไปซะเพิ่นมันตัดไม้ตัดตอกก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาขี้เหล็กเลื่อยมันก็น้อยบ่เท่เอ้ยแต่หึงแหละเนาะก็เลยว่าใช้ผ้านี่ก็เด้มือก็
อืมโดย บัดบัดอันนั้นนั่นได้ซะยังตัดตอนน่ะเลื่อยกันบ่
อันนี้นะบ่
แม่น
เพื่อสิขาดก็เลื่อยนั่นแหละเลื่อยน้อยนั่นแหละ
บ่ อืมแถมเป็นไม้อ่ามียางอีก
โดย
เป็นเลื่อยยากเลยนะพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิขาดพี่น้องเอ้ย
เป็นไม้ดูพี่น้องเพิ่นตัดลงนี่ถือว่าเริ่มเป็นแล้วนี่เนาะ
แม่นก็ว่าสิตัดนะเพราะว่ามันย้านมันทับอันสายไฟ
สิ อืมมันนึ่งไปพุ่น
แก่นได้บ่เทเอ้ยถ้าว่าผู้บ่เคยเฮ็ดนี่เพิ่นถือว่ายากเด้
เนาะ บ่
สำหรับเฮานี่เคยแล้วเนาะ
ไม้ขี้เหล็กนี่มันสิยากหม้องกลางมันเนาะ
แม่นแน่นพี่น้องเอ้ยสิเลย
เป็นไม้
ปิ่นสามสี่หอบไปจังขาด
แม่นเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดหยังก็งามได้ไม้นี่ไม้ขี้เหล็ก
ต้องออกแฮง
อันนี้ไม้แดงว่าซั่นแม่นบ่ไม้แต้บ่
อ่า อันนี้ไม้มะเข่ง
ไม้มะเค็ง
โดย
อืมซื้อบ่นี่ก็หรือว่าตัดเอง
นี่นะซื้อน้ำแล้วก็ตัดน้ำนะ
อ๋อ
ตัวใดว่าไม้ใหญ่เฮาบ่แพ้ก็ซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นตัดน้ำไร่น้ำสวนเพิ่นเพิ่นก็มาขาย
โดยโดย
แพงในช่วงนี้ก็ได้
แม่น
เฮ็ดไปอย่างใดแตก่อนก็ได้ ยี่สิบสองสอบเลยก็ขายน้ำ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้น่ะสอบละยี่สิบเจ็ดพัน
เพิ่นมาเอาเองบ่
แม่น
สอบเท่าใดยี่สิบเจ็ดบ่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดบ่ฮอดสามสิบซ้ำบ่
แม่นแต่ก่อนยังว่าประมาณหกสิบบาทเดี๋ยวนี้บ่ฮอดเดี๋ยวนี้นะ
อืมบัดเฮ็ดบัดยากเนาะ
แม่น
บัดอันนี้ผัดถูกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นซื้อเพิ่นก็ต่อคือขายแพงแท้เพิ่นว่า
โดย
เฮาก็ซื้อหลายอย่างเนาะ
แม่นทั้งลงทุนซื้อฟืน
ก็ กระสอบก็หน่วยละพันกีบ
อืม
พอฟางอีกวันนี้มาไล่รวมก็บ่ได้หยังเลย
แม่น
ก็พอได้ได้กินนั่นแหละ
ซื้ออ่าฟางซื้ออ่ากระสอบ
แม่น
แล้วก็มาบวกค่าอันแรงเราเฮ็ดอีก
แฮง
<laughs>
ซื้อนี่ก็ลดละเก้าสิบแปดสิบแล้ว
อ๋อถามว่าได้บ่ก็ได้ตามนิดตามหน่อยแหล้วเนาะ
แม่น
พอได้อันซื้ออยู่ซื้อกินนะพี่น้องเอ้ย
บ่ขาด จั่งใดคันบ่เฮ็ดอันนี้ก็
แม่น
อาชีพหลักแหละพี่น้องเอ้ยถ่านเพื่อเฮาก็บ่ได้ถ่ายลงบ่เทก็คือแบบซี้แหล้วนี่
โดย
เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าย่าแล้วบ่เพิ่นว่า
โดย
ยังเฮ็ดคือเก่าเด้พี่น้องเอ้ยฝนตกฝนรินแล้วก็บ่ได้ถ่าย
แม่น
อยากให้มันแล้วเพื่อขาดนะพอดีโพงมือข่อยแต่ละเทื่อ
ได้แล้วบัดเนี้ยคือนี่ละ
เบิ่ง
ดิ
อึบเด้
โอ้แกนบ่ได้แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง
แม่นเพื่อสิขาดพี่น้องเอ้ย
โอ้คักได้เนาะ ลายงามเลยพี่น้อง
เพื่อสิขาด
อืมเอาไปเฮ็ดอันด้ามผ้าด้ามหยัง
มาพันอันนี้ก่อน
โอ้ทางพี่มันก็เป็นอ่าไม้บ่หรือเครือเจ้านี่
ใช่
ไม้ขี้เหล็กบ่
ไอ้เล็ก
ขี้เหล็กเบิ่งนี่คือเครือคือหยังแท้
น้อยนี่ก็น้อยนี่ก็เอา
บ่
ถ้าว่าเราบ่มีไหม
เอา เอาไปซ่อนใส่อันตัวที่มันช่องว่าง
แม่นผ้านี่ก็หลายปีแล้วได้ผ้านี่นะ
บ่จักปีเลย
โอ้แต่น้อยพอแล้ว
<laughs> อืมถือว่าใช้ทนเลยเนาะ
แม่เฒ่าเพิ่นรักษาไว้
โดยพี่น้องบริเวณรอบๆเพิ่นก็
อืม
โอ้
ช่วงนี้จะโคกบ่เทเอ้ย
แม่นแม่น
เพราะว่า ใบไผ่ลายมันหล่นน่ะนะ
แม่นบัดยามนั้นนี่พอแห้งได้ใบไผ่เนาะ
<laughs> กวาดมื้อละสามเทื่อ
อื
แต่ละมื้อตื่นมาแล้วต้องกวาด
ม โดย นี่พี่น้อง ใบไผ่นี่ก็อ่าแบบลมมาแห้งกัดอันนั้น ใครแต่ยามนี่คันยามอ่ามันหล่นน่ะพอแห้งเนาะ
แม่น
ต้องกวดบางทีตกแซะอ่างนองอ่างน้ำพี่น้องเอ้ย ใบนั้น
ตรงน้ำก็บ่ได้เด้
บ่
ใบไผ่นี่คันบ่ลองอัน
แนวกันตองบ่
แม่นแม่น คันอาบเลยกะ
อืมเพราะว่าคายใบไผ่
แม่น ยามพ้นก็ได้ซื้อเด้
โดย
เพราะหยังพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ใบไผ่อะนะ
โดย
อาบแล้วก็คันคายแล้วบัดนี้
อืม โอ้ยุงลาย บ่ใส่เสื้อแขนยาวยุงกัดบ่
เคยแล้ว <laughs> สิ้นเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันอยู่ในป่าก็บ่ตินะพี่น้องมีแต่ยุง
เพิ่นว่าคือบ่ไต้ยาอุดยุงแหน่เพิ่นว่ากันยุงแหน่ว่า
หน้าฝน โดย
มันก็บ่พอนั่นว่าเท่เอ้ย
แม่น บ่คันแบบว่าเราพันอ่านั่นก็แบบเราเคลื่อนไหวอยู่ก็บ่เป็นหยัง
แม่น
มันก็บ่ค่อยจับปานใดดอก
มันก็บ่ได้รู้สึกเดะ
แม่น
เวลายุงกัดยุงขบเฮานี่
โดย
เฮาเคยเลยเด้ ผู้บ่เคยนี่เพิ่นอันนั้นแหละ
แม่นคือข้อยนี่น่ะ ผู้พี่น้องเอ้ยเกาจนเลือดออก ยุงกัด ป้าๆเข้าในเรือนก่อนไป
โดยโดยไปไป
เพราะว่ายุงอันนี้หลาย
แม่เฒ่าเพิ่นนั่งอยู่ในแหละ
อืม พอมีแนวมาให้เพิ่นในพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ฮู้อยู่บ่ว่ายังมีหยังมาให้
เอาหยังน้อบาดนี้
<laughs> มาพี่ก็ได้เข้ามาในพี่เด้อเลยเด้อ
<laughs> โดยโดยไปไปเข้าไปก่อน
ขับหาไม่เข้าก่อน อืมพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาเข้าไปในเรือนมันก่อน บ่ได้มาดนแล้วเด้เนาะอื
โดย
ม เปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่พี่น้อง โอ้ อ่าก่อใหม่บ่นี่นะ
แม่น
ต่อเติมออกใหม่
โดย
อ๋อถ้าเบิ่งเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ก่อนน่ะมันสิเป็นอ่าโล่งเนาะนี่เนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้อ่ามีการ
ฝนมันสาดบ่เท่เอ้ย
อืมต่อเติมออกพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ ก็เลยว่า ต่อเติมออกใหม่
โดย เป็นห้องนอนบ่ในในนี่
แม่นห้องนอนข่อยนอน
ห้องนอน โอ
โดย้
โดยโดย ผู้น้ำมันน้ำมันก็หลายๆพี่น้องเอ้ย ป๊า
อันนี้ตะกี้หาลายกว่านี้เพราะว่าอันน้องละตีเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ทงนะไว้กินยามแลง
บ่ อืม
ก็อย่าคั่วไปเลย
จะพอได้เห็นเพิ่นตัดอันนี้เนาะเพิ่นบ่ตัดอันนี้
แม่นแม่น
<laughs> ตัวใดมันเพิ่นก็ตัดเอาพี่น้องเอ้ยเพราะอันได้เฮ็ด
เอาไว้กินยามแลงอะนะ
แม่น ไปไปนั่งพุ่นก่อน
โดย
ยุงหลายพี่น้องกลางเว็น
โอ้แม่เฒ่าเขาอยู่ในพู้น
ไปเข้าไปในพู้
เห็นหูอยู่บ่
อ่าตะ
ตีนเปื้อนซ้ำ <laughs> เอาให้แม่
โอ้สบายดีเด้อแม่เฒ่า
ไปดี
โดยดีมีแฮงอยู่บ่
คือเก่าเลย
<laughs> คือเก่า
แม่
ก็คือสิดีกว่าเก่าอยู่ดอกเบิ่งหน้าตาก็ชื่นบานอยู่
เออแม่โดย
<laughs> กินข้าวกันยังมื้อนี้
กินข้าวกับป้า
ปลา
โดย
แจ้งอยู่บ่
อืม อ่าแจ้งอยู่แจ้งอยู่พี่น้องเอ้ยน้องนาตีเพิ่นบ่อยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
น้องอาตีไปแปลงรถ
อื
ให้บางทีแน่แม่
ไปแปลงรถ
มโดยไปเช้าแม่นบ่
ไปที่นี้
บ่อืมโดยก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันแต่โดนเลยเนาะพี่น้องก็เห็นมีแต่บ่าวพามีก็เลยเที่ยวเมือเนาะ
โดย แม่น
พี่น้องหามามื้อนี้ก็มีแนวมามอบให้อันแม่เฒ่าแล้วก็น้องราตรีแล้วก็บ่าวพามีเด้อ
โดย
เป็นอ่าเงินพี่น้องเอ้ยคนละยี่สิบดอลเด้อ
โดยขอบใจ
โดยอ่ะนับเบิ่งดูหะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองล้านสอง
โดย
โดย
ให้เจ้าน่ะยี่สิบดอลให้แม่เฒ่ายี่สิบดอลแล้วก็น้องราตรีน่ะยี่สิบดอลเด้อ
โดยอันนี้
อันนี้ก็เป็นเงินอ่าทางแม่อ่าบัววันเพิ่น
แม่บัววันเนาะโดยโดยให้แม่เอาไว้โดย
แม่น โดยอ่าให้เจ้าขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่
โดยทางแม่เพิ่นอยู่ทางใดเนาะบ่เท
อ่าอยู่ประเทศอ่าสหรัฐบ่
อ๋อโดยโดยเนาะทางแม่เพิ่นก็อยู่สหรัฐบ่บ่เท
แม่นแม่น
โดย เนาะทางอันขาน้อยเนาะบ่าวพามีก็ต้องขอกราบขอบคุญขอบคุณเด้อแม่เด้อทางแม่บัววันขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้แม่ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาเด้อแม่เด้อแม่ให้ลูกมามื้อนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุโดยก็ขอขอบคุณขอบคุณทางบ่าวเท่เด้อเนาะผู้เพิ่นมาเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างมื้อนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาบ่าวเท่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อมาเป็นสะพานบุญให้ทำธุรกิจการงานก็ขอให้ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างเด้อสาธุ
โดย สาธุเนาะ
โดย
แล้วแม่เฒ่าบัดนี้
ถ้าตรงไหนยังก็
แม่บัววัน
แม่บัววัน
แม่บัววันคำเงินบ่คำมามื้อนี้ค่ะทุกให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานใดขอให้เพิ่นรับรื่นคืนให้เพิ่นร้อยเท่าพันเท่าสา
ส
ธุ
สาธุเนาะ
าธุเดินทางปลอดภัยเด้อประเทศเด้อเนาะ
โดย
มาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อเนาะตลอดปีตลอดไปขอขอบคุณขอบคุณหลายๆก่อนอื่นเนาะทางผู้ขาท้าวพามีก็ขอฝากในเด้อพี่น้องเนาะฝากผลงานเพลงใหม่ในเด้อเนาะชื่อว่า
โดย
อ่าพามีวอนแฟนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นภาษาลาวก็ได้ภาษาไทยก็ได้เด้อพี่น้องผลงานเพลงแรกเนาะแต่งโดยอาจารย์บุญยูลูกแม่คองพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพ่อแม่พี่น้องโดย
โดย โดยเนาะก็ฝากเอาไปเบิ่งอ่าเพลงให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ชื่อเพลงกะพามีวอนแฟนพี่น้องเอ้ย
พอมีวันแฟนบ่อืม
โดย คือแบบ
เป็นภาษาลาวบ่หรือภาษาไทย
ภาษาลาวก็ได้ภาษาไทยก็ได้
อื
โดยพามีวอนแฟนพี่น้องเอ้ย
ม โดย
อ่าแต่งจากอาจารย์บุญยูเนาะเพิ่นก็ได้เขียนเพลงให้กับชีวิตของเฮานี่แหละบ่เทเอ้ยเนาะโดย
โดย โดยก็คืออ่าได้จักอันวิวแล้ว
ตอนนี้ก็ได้สะเกือบ สี่หมื่น วิวแล้วพี่น้องเอ้ยพากระปล่อยวานนี้เด้อพี่น้องจังใดก็ฝาก
อื ม โดย
เอฟ ซี เนาะเบิดสุขุสุคนเป็นกำลังใจให้แน่ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้เพิ่นเบิ่งซ้ำๆเนาะตื่มกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้องรักษาวัฒนธรรมเพลงลาวเฮาเนาะโดย
โดย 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 โดยขอให้เฮงๆปังเด้อ
โดยสาธุขอให้สมพร
โดย ร้อยล้านวิวพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> โดย
<laughs> โดย
โอเคสำหรับอันบ่าวเท่เมื่อเด้อสิเด้อบัดเด้อโดย
โดยโดยอยู่ดีไม่แห้งเด้อบ่เท
โดยแล้วสิมาลิ้นนำใหม่
สบายดี โดย
อ่าโอเคนะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวเท่ก็ได้มามอบอ่าเงินให้ทางครอบครัวบ่าวพามีพี่น้องเอ้ยเนาะก็คืออ่าให้น้องราตรีซาวดอนให้บ่าวพามีซาวดอนแล้วก็มีตู้อีกซาวดอนพี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินทางแม่อ่าบัววันพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ทางประเทศอ่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสหรัฐพุ่นแหละเนาะท่านผู้ชมโดยอ่าก่อนอื่นเนาะบ่าวเท่ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่หลายๆเด้อที่ให้ลูกเป็นสะพานบุญให้อ่าลูกก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังคำมุ่งมั่นปรารถนาบ่ว่าแม่สิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบให้รื่นไปมื้อหน้าคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองเด้อแม่เด้อเนาะขอหายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อไปไสมาไสก็ขอให้มีคนฮักคนแพงคนฮักคนหอมขอให้รุ่งเรืองหน้าที่การงานโดยแม่ให้มาในมื้อนี้ขอให้กลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อเนาะสาธุโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี